สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พามาตามหวยจารย์ไชยาสิได้ตัวใดเนาะค่ะ ทั้งดับล่างดับบนแล้วก็ตัวเด่นเพิ่นซื้อตัวใด จะมาฝากมาต้อนท่านผู้ชมค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่ค่ะเนาะ สั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ สบู่จัดโปรลดราคาหกก้อนส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีนะคะเนาะ พหัสเนาะ ส่งฟรีเด้อค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ นี่คือหวยล็อก 5 ตัว 04 03 แล้วก็ 09 แล้วก็ 58 41 นะคะ หวยล็อกถูกทุกงวด ไปถามเซียนไชยาค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ อ้าว เซียนไชยามาแล้วอ่ะนี่
โอ้ย
ดับตัวใด
บ่จักแล้ว เซียนไชยา
โอ้ ข้อยคือซื้อหลายแท้ ข้อย
เซียนไชยาครับ
เอา บ่ฮู้จักว่าเซียนไชยาติ
บ่ เว้ย
โอ้ย หาเว้าหลาย
ผู้ใดเนาะ ข้อยว่าอยู่
โอ้ย แล้วบ่จำหน้าเพิ่น
โอ้ย รู้จักแล้ว เซียนไชยา
แต่ถ่ายรูปให้เห็นอยู่
แต่ว่าแม่ ถามสุดท้ายเด้ ของบ้านพิมพ์น่ะ ถืกทุกงวดมาจากหนองคายครับผม
แม่นอยู่
แม่น
ตัวเดียวอันนั้น
ตัวเดียวเลยตัวนั้นน่ะ
เซียนไชยาดับ
เขาเอิ้นว่าเงินล้าน เขาบ่เอิ้นเงินอื่น เออ
แม่น เพราะว่าผมไปเล่นมวยน่ะ ผมไปเห็น อันพวกมันบอกฟังเนี่ยว่าเมียมันถืกทุกงวดเด้ งวดละแสนสองแสนทุกงวด สี่ห้างวดติดต่อกันเลยเด้
ตลอด
แม่นครับ
ซื้อบ้านซื้อบ้าน
แม่น
บ้านนี้เขาบอกไว้แล้ว คันเจ้าซื้อนั่น เจ้ามือนี่มันซื้อเต็มหมดไว้เลยอีน่ะ นางน่ะ มันถืกหลายเนาะ
ถืกหลายแม่น ต้องถามมื้อสุดท้าย
เขาบอกว่าจงไว้ว่าซั่น
เลขมามื้อสุดท้าย
เออ
จากหนองคาย
เซียนไชยาดับ 58 นี่แล้วล่ะค่ะ ตัวข้อยมัก
58 งามอยู่
วันหนึ่งดับตัวใดวันหนึ่งหั่น
เขาดับถูกทุกงวดเด้
แม่น เพิ่นดับอยู่ทุกงวด
เลขดังว่าซั่นงวดนั่น เชื่อโลด คันบ่เชื่อกูนั่น ซื้อโลดว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า แม่นอีหลี แม่น งวดนั้นมันดังตัวใดเนาะ
7 กับ 8
ข้อยได้ยินแต่เว้าดูดู
ก่อน
อันเซียนไชยานี่
เจ้าบ่เปิดเบิ่งคลิป คันเปิดเบิ่งคลิปเจ้าก็สิเห็นหน้าลาว
เดี๋ยวถ่ายพอต่อครับผม
ดับตัวใดก็เซียนไชยา
พอต่อครับผม
58 นั่นแหละ
เอานี่ครับผมเนาะ
ดับบนหรือดับล่าง 58 นะ
คนที่ล่อ
ดับทั้งบนทั้งล่าง 58
ค่ายผมเนาะ
โอ้ตาย
ถูกมากทุกงวดครับผมก็ล่อสุดท้าย
เอาดับตัวเดียว เอฟซีรออยู่ เอฟซีก็รออยู่ รอเจ้าสิดับ
58 85 เลยครับ ทั้งบนทั้งล่าง
ดับทั้งบน ดับกู้พร้อม ป้าดโตข่อยจัดหนักแท้ สิได้คืนเด้อซั่นน่ะ
จ้า
คืนแล้วล่ะว่า แต่ว่าเหลืออยู่หน่อยๆ
จ้า ผมบ่ถือ
บ่
ลองเบิ่งคันบ่เชื่อ
เอา บอกข่อยแหน่ ดับบนตัวใด ดับบนตัวใด
58 85 นี่ล่ะ
บ่ บ่ดับเป็นตัวเลยนะ
ถ้าเป็นตัวก็บ่ได้ว่าดอก
อุ้ย มันสิฮอดแล้ว มื้ออื่นเลขก็ออกแล้ว มื้อฮื้อก็เป็นหยังก็ดับตั้งแต่มื้อนี้แล้ว คนสิไปซื้อเลขแล้ว ดับบน แต่ว่าที่แน่ๆ ดับบนล่างเนาะ 58 85
นั่นละ
เอาดับบนตัวใด
ห้ามไปซื้อเด็ดขาด
เร็ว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 เฒ่า เร็วเร็วเร็ว ตัวใด
19 ครับผม
ดับให้ข่อยแน่ ข่อยสิไปซื้อแล้ว
2565
ดับ
แต่ว่าตามเลขพ่อครับผม
มันบ่แม่นดับสิดับมัน
ทางช่องครับผมเด้อ
มันดับง่ายปานนั้นนี่เด้
บ่ดับง่าย ถึงแล้วแต่มื้อออกจนฮอดมื้อนี้ยังสิบ่ได้อยู่
บ่ได้มีเวลาเฮ็ดเด้อ
เฮ็ดได้กินพ่อ
เวลามันบ่มีเวลาเฮ็ดเด้อเลขนี่
จักแล้วบัดนี้พ่อใหญ่ผ่องแผ้วนี่
เอาน้ำเข้าเด้อ
ยาผ่องแผ้ว
เป็นวิน
จักแล้ว จักตัวแล้ว
น้ำเข้านา ไถนาสิดำนา
น้ำเข้าไถนามื้อวานนี่จนวินแล่นนี่ เขาก็เอาน้ำเข้ามื้อเช้าตั้งแต่เช้าๆ พุ้นเนาะ
ยายกองน่ะว่าเจ้าบ่ฮู้จัก
โอ้ย เอามีดใหญ่มาเนี่ย
ยายอันแดงว่าอยู่มันผู้ใดใส่ยาว่าซั่น
เอาสมมาเอาเลขดับให้อาจารย์ไชยา อันมีดบางบางบางก็สิไปเอาฟันมีด ก็สิไปฟันเนื้อแข็งๆ
คือพ่อ
เอากันบัดใดแล้วก็ว่านั่นเส้นสยา
เอา
ดับ
มีดใหญ่ๆ นี่
นี่ว่า 85
แจ้นแข็งๆ
ดับเป็นตัวไหม
ดับเป็นตัวก็ 5885 นี่ละ ดับเป็นคู่ให้เลย ดับบนดับล่าง
บ่ ให้ดับตัวเดียวนะ เนื้อเคียงไปให้แล้ว เซียนไชยา
ดับเลขความหมาย
อัน
5885 เนี่ยไปซื้อ 5855 อื่นได้ แปดอื่นก็ได้ บ่ได้แต่ 85
บ่ จังซี่ เจ้าสิดับล่างตัวใด
เออ แม่นแม่น
ดับล่างตัวใด
ดับล่างดับบนก็เดี๋ยวให้มันเฮ็ดก่อน กินข้าวก่อน
เงือดหลายเถอะเว้ย
ใจเย็นๆ กินข้าว
เป็นนั่นว่าเซียนไชยาบ่ทันได้ให้เนาะ มื้อใดสิให้
โอ้ย รอจักมื้อสองมื้อก่อน
รอจักมื้อได้เลขออกมื้อนี่
เออ มื้อฮื้อก็เจ้าก็มื้อฮื้อละ
โอ้ย เจ้าก็ได้ ซั่วสิดับมื้อออก เขาเจ้าก็ซื้อไปเบิดแล้ว
บ่มีเวลา
เฮ้ย เล่นโต
เฮ็ดไว้เว้ย นอนอยู่ทุ่ง
เพิ่นว่าย้านมัน
ข่อยบ่ได้ขึ้นนำเลข ข่อยขึ้นนำนา วันนี้ข่อยย้านน้ำข่อยบ่ได้ ข่อยแล่นอยู่เบิดคืน น้ำมันข่อยไปเอามาแต่ฝายพุ้นเนาะ
บ่
มันสิฮอดเฮาสิบ่ฮอด
ก็ย้อนในห้วยน้ำหลาย
เออ มันสิได้ดำบ่ได้ดำ มันก็บ่ได้มาควบห่วงนำเลขก็ได้เด้อ ของญาติเจ้าก็บ่ได้ดำเด้อ
เพิ่นบอกว่าก็บ่อยากให้ คันบ่ถืกมาสิเสียดายเสียเงิน เพิ่นบ่ เพิ่นบ่อยาก
บอกดอก คันบ่ถืกมาเสียเงิน
บ่ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดคักเนาะ
เออ คันสิซื้อก็สิซื้อไป
ตัวใด
ห้า เดี๋ยว เดี๋ยว
เอานี่ห้องนั่นๆๆ
มาได้เลย
มันจังบ่ดัง
78 กับ 79 บ่
แม่นบ่
78
78 กับ 79 มันสิถืก
ในตัวใดก็สั่น
มันก็สิถืกใจข่อยแท้
78 79 แล้วก็มันสิมีอยู่สี่ตัวที่เฮ็ดที่
อันนี้กาห้องมันยังบ่ดัง
บ่แม่นว่ากาไว้สิซื้ออยู่นี่
ห้องนี่มันยังบ่ดัง ห้องสาดมันจังบ่ดัง
เป็นนี่มันสิมีเลขสิซื้ออยู่
เอาเถียงห้องศาสตร์
มี มี78 79กับ62กับ63
บ่ เอา
มีแค่นี้ล่ะ
263
62 63
สิซื้ออยู่ว่ามันเว้าเดี๋ยวนี้ถือก็คือถือนำกัน
62 63 78 79
มีแค่นี้ล่ะ
บนล่าง
บนล่างแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นบน
62ถือเลขเดือนเด้
แต่ว่าให้ซื้อบนล่างไว้นำคันจะถือ
62 63แล้วก็78 79
มันใช่ยากผมเนาะ
นี่แค่นี้
เนาะ
ตัวเลขก็แม่
ถือเลขข่อย78 79 62 63
ดับล่างเนี่ยมัน
ถูก เพิ่นบ่ทันว่าดับดอก
รับล่างยังให้ไปแล้วยังบอก
ดับล่างตัวใด
ตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแน่เขาก็ลืมแล้ว
ดับล่าง ดับล่างหนึ่ง
ก็ยังให้ไปตั้งแต่
ดับบน8กับ4
ก็ยังให้ไปตั้งแต่โดดแล้วเนาะ
แม่นบ่แม่
ดับบน8กับ4ดับล่างหนึ่งมื้อนั่นน่ะ
เอา
อืม
บัดนี้เพิ่นให้62 63กับ78 79
เจ็ดเจ็ด
เออ 62นี่เดือนสกาวห้วยถือแฮะล้านเด้อ
บ่
อย่าว่าแต่ล้านถือหลายๆ
แม่น
เลขงามเนาะ
รอด
แม่น
นี่ละตัว
เอาลอก62
จังว่าบ่อยากบอกนี่ตัวมัก62 63นี่ตัวมัก
นี่บ่
บ่
จักสิบนจักสิล่าง
บ่ทันซื้อจักบาท
มาเอากันแหม
จะสร้างแล้ว
ก็39 293 29มันออกเนาะ92เนาะ
อืม
แต่ว่าบนล่างบ่รับรอง
คือว่าดับแปดบนพ่อ
กระดับ8นั่นล่ะ
ดับ 8กับ
ว่าต้องบอก
4คนคือเล่น 1808
58 85
โอ้คนที่มาแปดหลายทุกคนนี่
หลายแท้ติ เซียนไชยาสิ <laughs> คัน
ดับแปดบนที่ป้ากันดับดูนี่ห่วยดังแท้งวดนี่
เอา สิว่าจังไดก็มันมาจะตามสูตรมันเนาะ
ครูบาอาจารย์ให้8ทั้งนั้นเลยทุกสำนักให้08 18 58 68 เบิด
นั่นล่ะมันมาตามสูตรมันสิว่าจังได๋
เอากระสูตรของเราเนาะ
ดับแปดครับผมเนาะบนข้างครับผมของพ่อครับผม
อย่าไปเชื่อกันหลายครั้งนี่เถอะมันบ่อยู่ให้สิไปดับได้เลขอยู่กรุงเทพฯเนาะ
นั่นล่ะ เพิ่นดับ8กับ4บนดับล่าง1เพิ่นว่าน่ะ
ตาม เฮ็ดได้ตามนี้ก็ว่าบอกสู่ฟังตามนั่นแหละ
ดับแปดกับสี่บนใช่ไหม
อืม
ดับล่างมันหนึ่งเลย
หนึ่งหนึ่งตัวเดียวบ่เพิ่นบอกมื้อนั้น อ๋อ
ดับล่างหนึ่งตัว
ชัดๆแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อย่าไปเชื่อคักนี้บางทีก็บ่อยู่เด้อเลขดับนี่ล่ะ คันมักก็ซื้อใส่
อืม
78 79พ่อ
มักจะได้ซื้อเอา
ก็เก่าลงล่างนั่นแล้ว8เนี่ยทุก8ทุก8เนี่ยเอาลงล่างหมดเลย
ลงล่าง
แม่น
เอาหนึ่งขึ้นบน
เออ
ว่าแล้ว
คือแบบ
สิว่าตามหลักเลยวะ
เรียนมันเลย
ครับผมพ่อเอา
อีหลีความมั่นใจ8นี่จังได๋ก็อยู่ล่างคันมันมา
อืม
ดูล่าง
นั่นแล้ว 08
บ่จำเป็นสิไปขึ้นบน
อืม
อย่าไปเสีย
08ตัวเดียวเพราะว่าเพิ่นหนึ่งดับหนึ่งล่างแล้ว
ดับหนึ่งล่าง
อืม
ดับแปดกับสี่บน
อืม
คันมา 8นี่อยู่ล่างทันทีแต่เบิ่งจังบ่อยู่บน
ศูนย์
โอ้
08 58 68 98 38
ล่างที่พ่อ
มักเว้าเอาเลขเจ้าของ
บ่ล่ะเว้ากัน
ของเรา 36 63 ติ 2 2
เลข ของเรา 62 63 ข้างบน
บนบอก62 63ที่พ่อ
มันบ่แม่นข้างบนข้างล่างความหมายน่ะ
เราให้ตีทั้งสอง
ความหมายเข้าใจบ่78 79นี่
มาแรงของเรา
ครับ
62 63นี่
มาแห้งของเรา
ก็แล้วแต่สิซื้อเอาบนหรือล่าง
มาแห้ง
อ๋อ
เข้าใจบ่
62 63 78 79
เออแล้วแต่สิซื้อบนซื้อล่าง
มันก็งามทั้งบนทั้งล่างอันนี้เนาะ
กำลังทำกับข้าวครับผมเนาะ
คันสิเอาหลักร้อยใส่ก็ คันสิกล้าจ่อให้ก็สิให้อยู่แต่ว่าย้านบ่ถูก
จอตัวใด
362 862
3 6 2
362 862เอาชัดๆค่ะท่านผู้ชม ดับบน8กับ4ดับล่าง1แล้วก็78 79 62 63 362 862เส้นใจยาฟันธงเนาะค่ะเอาท่านผู้ชมก็อย่าเสียบหลายปานเด้อได้เด้อเลขดับตั้งงวด02น่ะมันยังออกข้างล่างเนาะค่ะท่านผู้ชม
อิหยังเนี่ย
62มันก็อาจจะออกข้างล่างก็ได้ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะนี่ไง
ตัวใด ของพ่อบ่
แมน78 79 62 63 362 862ดับ8กับ4ดับล่าง1
พับเครื่องเนี้ย
ฮะ
นี่บ่เห็นบ่พับเครื่อง พับเครื่องเออนี่มันบ่ลายตา
ท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนักกันค่ะ